จ้ะ สวัสดีจ้ะ วันนี้พามาหาเห็ดผึ้ง ตอนนี้มาถึงทุ่งแล้ว มีมีดคู่ใจพร้อม เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ ว่าจะได้ไม่ได้ นี่จ้ะ เมื่อกี้ได้แล้วดอกนึง นี่ไอ้เนี่ย ดอกโอ้ นักเรียนมา แล้วก็เลยแวะมาจ้ะ พอดีรับส่งนักเรียน โอ้ นี่รอย รอยมันโรย อ้าย นี่นะ ดอกนึง ดอกนึง ดอกงามแท้พี่น้อง เดี๋ยวดูอีกจ้ะ เผื่อมีหมู่อีก ป่ามันก็เชิงจิรกหน่อยเด้อจ้ะ อันนี้ นี่ เห็นแล้ว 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 อีกสองดอก มีอีกไหมเนาะ นี่เนาะ ดอกสวย ดอกสวย หาจักหน่อยเดี๋ยวก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่ก็ได้แล้วสามสี่ดอกจ้ะ หาไปเรื่อยๆ นี่บ่เนาะ ไหนล่ะ โอ้ย นั่นๆๆ เห็นแล้ว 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 พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว อีกดอกหนึ่ง นั่นๆๆๆ โอ้ย หมาน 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 เก็บกันเลยจ้ะเด้อ โอ้โห อีกดอกน้อยดอกนึง มุดเอาจ้ะ แล้วก็ถุง เดี๋ยวกันเด้อ ดูกันนะพี่น้อง รอยดอกมันรูเลย โอ้ ก็รอยคนขึ้นมาจริงเด้อน่ะ โอ้ เป็นยังไงเนาะนี่ ได้ดอกน้อยอีกดอกนึงเนี่ย หมดยังเนาะทีนี้ โอ้ย ว่าแต่สิบ่ได้เลย มาสายโพด ตอนนี้ก็มาตัด ตัดตีน ดอกงาม ดอกงาม ดอกสวยๆ เลยวันนี้ เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อก่อนนะ กำลังที่ออกจากป่า เห็นพอดีเมื่อกี้ ใกล้ๆ หม่องเดิม เมื่อกี้กำลังนั่งตัด พอดีมาเห็นอีกอะ งามงามงาม เก็บจ้ะ เก็บ เก็บ มด โอ้ย มดกัด เดี๋ยวไปต่อจ้ะ เดี๋ยวอีกเดี๋ยวดอกนะ สวย ดอกสวย เดินมาตั้งนานจ้ะ ไม่ทันเห็นอีกเลย เรานั่งมองดูดีๆ ก่อน เดี๋ยวจะพาหมุนพุ่มเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บวางไว้ก่อน สองดอก สองดอกพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกนึงเนี่ย สายๆ ก็เหลือไว้ให้อยู่ดอกเนาะ โอ้ สองดอก ตรงไหนอีกเนาะทีนี้เนาะ เดี๋ยวมองหาก่อนจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ เสียงดังไม่ได้ดอก คนมาหลายๆ มองถูก มีอีกไหมเนาะ มาสายโพด แต่ก็พอได้กินอยู่จ้ะ หลายดอกพันเลย ลองดูก่อน ข้างในสักหน่อยนะ ก็เอาไปหมดเลยล่ะ มาบ่ทันเขาดอกนี่ หลายโพด เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ จ้ะ โอ้ เหลือหูเหลือตาก็อยู่ ปิ้นปิ้น อยู่กับทางเดินพอดีเลย ดอกหนึ่ง อยู่ดอกหนึ่ง จ้ะ มาดูเห็ดผึ้ง แต่ว่าเจอเห็ดผึ้งขมจ้ะ ทางเดินพอดีเลยนี่ อีกเนี่ย โอ้ กำลังเป็นสีม่วงเลย น่ะ เดี๋ยวค่อยไปตัด เดี๋ยวค่อยไปตัด อยู่ทางไหน เดี๋ยวเจอกันต่อจ้ะ นี่แหละ โอ้ โอ้ ดอกกำลังสวยๆ จ้ะ สวยเลย ก็มีสองดอก อยู่ที่ทางเดิน เห็ดผึ้งขมกับเห็ดผึ้งหวานก็ปนกันหมดปุยๆ เลยจ้ะ ได้อันไหนเอาอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ พาหมุนพุ่มเด้อพี่น้อง เห็ดบ่ โอ้ เนี่ยคือดีแท้ละ เอาหน่อยแล้วดอกนึงนะ มีดอกเดียวนึงนะ ดอกเดียวก็เอา ไปต่อจ้ะ ไม่อยากก็หมุนป่าเลยจ้ะ ทำไมมันไม่ได้ มองหาไปงั้นแหละ เผื่อฟุก นี่ทางออกมันเป็นทางออก ทางออกจากพุ่ม เดี๋ยวหาดูกันเด้อ คือดอกคือแท้ กันดูก่อน เนี่ยจริงๆ จริงๆ ทางขึ้นพอดีเลย โอ้ โอ้ คือบ่มีหมู่เนาะแบบนี้ เห็นเห็ดกับมีดก็วางสายวางเซ่เลยพี่น้อง ไปจ้ะ กลับไปหารถกัน ไปมาป้าพี่น้อง ไปมา มาคัก แต่เช้าเลยนี่พี่อ้อม โอ้ย มาแต่
แต่ไปแล้ว แต่เช้าแล้วเดี๋ยวบ่เห็นเห็ดดอก
มาแต่เช้า
มันดอกดำเนาะ
ดอกมันดำ
เอ้ย พี่น้องมาหาเห็ดจ้ะ
ไปทาง
ทางไหน
ไปทางนี้ก็ได้จ้ะ
โอ้ เห็นหมู่บอกเขาบ้านแล้ว
จะเอามันไม่รู้นี่
บ่ทันเห็นเลยวันนี้
เนี่ย นี่นะ นี่นะ
ทันเห็นเลย
โอ้ มีมอไซค์เนาะ
นี่
มอไซค์
มีมอไซค์อยู่
อันนี้เราได้เฮือน
จ้ะ
สกูปปี้ไอเหรอ ฟีโน่ไปนี่แหละ
จ้ะ
ก็สีฟ้า บางเดี๋ยวไม่รู้แหละ เดี๋ยวไปเลย
ไปได้ห้องสองนี่
ไปค่ะ
เนี่ย ไอ้โค้งแรกเนี่ยพี่อ้อม ไอ้ป่าอะไรฮะ มันต้น เขาเรียกต้นอะไรวะ
คลองสองเขาเรียกแต่คลองสอง
แต่หนูบ่รู้
คลองน้อยๆ
เออ เดี๋ยวลงไป <laughs> หาเห็ดผึ้งขมแถวนี้ก่อน เดี๋ยวจะกลับบ้านจ้ะ นี่ก็มาป่าเห็ดผึ้งขมแล้วล่ะจ้ะ นี่มาเห็นเด่นเขาอยู่ดอกหนึ่งเนี่ย โอ้ ขาอย่างใหญ่เลย รอยเขาเขี่ยครับ เมื่อกี้ป้าพี่น้องจ้ะ พี่น้องเขามาหาเห็ด พี่น้องต่างบ้าน ก็ส่ำพี่น้องกันแล้วเนาะจ้ะเนาะ มองหาอีกจังหน่อย เดี๋ยวได้ก็สิถ่ายลงให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เลย อันนี้ออกข้างในอีก สามดอก แม่นไหม แม่นอยู่เว้ย สองดอกจ้ะ มาหาอยู่หม่องเก่าแล้วจ้ะ ตอนนี้ โอ้ มีดอกเดียวนี่นะ โอ้ นู่นน่ะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเด้อ ดอกอย่างงามเลย ว้าย ดอกสวยจ้ะ ดอกสวย โอ้ย หักหมดแล้ว มีบ่ล่ะ ที่เดิมแล้วจ้ะ มาหม่องเดิม เผื่อฟลุกก็เลยมา ก็ไม่เห็นจริงๆ ได้ล่ะเนาะ วันนี้พี่น้องมาหลายหลาย จักกับไอ้บ้านไหนจ้ะ โอ้ยเนี่ย ลองเคลียร์ดูเคลียร์หาแถวนี้นะจ๊ะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ ดูน้ำบ่อทรายไหลแรงเลยจ้ะ แล้วเห็ด โอ้ย เดินก็เคลียร์ตัวนี้ ดอกงามๆ แล้วค่อยไปตัดกับบ้านเอา หาต่อ สองดอก สองดอก สำหรับวันนี้ก็ได้เท่านี้แหละจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูหลุมทรายกัน จะถ่ายรูปบรรยากาศบ้านทุ่งให้ดู จ้ะ ตอนนี้ก็สายแล้ว ตอนนี้ถ่ายให้ดูหลุมทราย ก่อนที่จะกลับบ้าน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องคนเลี้ยงวัว ครัวโคราชดังเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า